เจ้าหญิงดิสนีย์กลายเป็นนางเงือกไปแล้ว เสือและลิงก็งอกครีบขึ้นมา
Wow.
มาดูลาลิลูเพื่อชมการแปลงร่างมหัศจรรย์กัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เอลซ่ากำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาด เธอตัดสินใจพักผ่อน มองดูทะเลและฟังเสียงคลื่นกระทบเปลือกหอย ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบว่า วันนี้จะเป็นวันที่เธอได้เข้าไปเยี่ยมโลกใต้ทะเล และกลายเป็นนางเงือกภายในหนึ่งวัน มาทำหางจากผ้าสีฟ้าและผ้าลูกไม้กัน วาดขนาดตุ๊กตา และตัดขนาดที่ใช่ออกมา ติดสองชิ้นที่เหมือนกันเข้าด้วยกัน และพลิกด้านในออกด้านนอก ทำเสื้อสีเงินจากริบบิ้นไหมทองคำ
Wow.
ตกแต่งส่วนกลางด้วยจี้เหล็กรูปปลาดาว ทำครีบสองคู่จากผ้าลูกไม้สังเคราะห์ ครีบคู่ที่สามทำมาจากพลาสติกนิ่มจากแฟ้มใส่เอกสาร ติดครีบทุกชิ้นเข้ากับปลายหาง เอลซ่าพร้อมจะกลายเป็นนางเงือกตัวจริงแล้ว เธอสามารถว่ายน้ำไปได้ทุกที่ที่เธออยากไปด้วยหางใหม่แสนสวยของเธอ เมื่อคุณอยู่ในอาณาจักรใต้ทะเลแล้ว คุณก็ต้องมีม้าน้ำ เอาแผ่นฟอยล์มา เส้นลวด กระดาษทิชชู่ และลูกบอลเล็กๆที่เอลซ่าเอามาด้วย เจาะหลุมในลูกบอล สอดเส้นลวดผ่านเข้าไป ดัดมันให้เป็นรูปม้าน้ำ เติมพื้นผิวด้วยการใช้กระดาษทิชชู่ ติดทับด้วยเทป สองสามชั้น จากนั้นโครงของมันก็เสร็จแล้ว คลุมมันด้วยแผ่นฟอยล์ เติมดินปั้นลงไปหลายๆชั้น แกะสลักใบหน้า เติมลูกตาและสันคิ้ว ทำด้ามจับจากไม้ค้ำพืช ติดมันเข้ากับหินฟอสซิลหอย ทาสีอะคริลิกสีขาวชั้นแรก จากนั้นทาสีอะคริลิกสีน้ำเงินชั้นที่สอง ตัดหูจากผ้าบางใส เติมพื้นผิวด้วยเครื่องมือปั้นดิน ทำเก้าอี้ทรงกลมจากดินเบา ติดหูเข้ากับศีรษะ ระบายทับรอยต่อ มาเติมในตาและไฮไลท์กัน เอลซ่าเอาผ้าลูกไม้สังเคราะห์และผ้าออร์แกนซ่ามาให้พวกเรา มันจะช่วยพวกเราทำแผงคอได้ดีเลย ทากาวเอลเมอร์บนที่นั่ง และโปรยกากเพชรลงไป ติดริบบิ้นไหมทอง ทำบังเหียนจากคอเสร็จผ้าลูกไม้ และกระดาษแข็งรูปวงกลมสีเมทัลลิก เอลซ่าขึ้นนั่งบนม้าตัวโปรดของเธอ ดีจังเลยที่เธอยังตามฉันมาถึงใต้ทะเลได้ ตัดส่วนท้ายออกจากเกล็ดหิมะพลาสติก และเตรียมของตกแต่งวันคริสต์มาส ตกแต่งก้อนหินด้วยพวกมันเพื่อเลียนแบบสาหร่าย จัสมินอยากจะไปเที่ยวโลกใต้ทะเลมาตลอดเลย ฉันเจอผ้าแสนวิเศษพวกนี้บนก้อนหินล่ะ ที่แน่ๆเลยคือมันเหมาะเอามาทำเป็นชุดนางเงือกของฉันมาก ชั้นแรกของหางจะทำมาจากผ้ายืด วางทับด้วยผ้าลูกไม้ ทำเสื้อด้านบนจากผ้าปักเลื่อม เติมเปลือกหอยลงไปตรงกลาง และระบายเป็นสีขาว ทำสายรัดแสนสวยจากผ้าสังเคราะห์สีเมทัลลิก เป็นชิ้นพลาสติกประกายแวววาวที่สวยอะไรอย่างนี้ ตัดครีบออกมาสองสามคู่ และติดมันเข้าด้านล่างของหาง เข็มกลัดพวกนี้แวววาวจัง พวกมันเอามาทำเป็นต่างหูแซฟไฟร์ให้จัสมินได้เลยนะ ตกแต่งผมด้วยริบบิ้น ติดเปลือกหอยทองคำตรงกลางที่คาดผม จัสมินกลายร่างเป็นนางเงือกแสน perfect แล้ว แอเรียลกำลังพักผ่อนใต้ต้นปาล์มและดื่มค็อกเทลอยู่ ฉันได้ยินเสียงอะไรกำลังบินอยู่ มันคือนกนางนวลที่เอาผ้ามาให้ฉันนี่เอง ทีนี้ฉันก็สามารถกลับไปเยี่ยมโลกใต้ทะเลได้แล้ว ฉันไม่ได้ไปที่นั่นมานานแล้วนะเนี่ย ใช้ผ้ายืดและผ้าลูกไม้ทำเป็นหางแสนสบาย เปิดเปลือกหอย และระบายมันด้วยสีอะคริลิกสีเมทัลลิก เติมสายรัดดิ้นเงินและทองเข้าด้านบน พลาสติกสีน้ำเงินบวกพลาสติกสีเขียว คือครีบหางแสนสวย คลุมส่วนสีน้ำเงินด้วยผ้าตาข่าย ทาสีอะคริลิกสีแวววาวเข้ากับครีบสีเขียว ปลาดาวทาสีเหลืองตกแต่งผมให้เอเรียล นางเงือกน้อยพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว ทำกระเป๋าถือ ระบายด้านนอกเป็นสีน้ำเงิน และด้านในสีเงิน ติดโซ่ตกแต่งลงไป และแหวนห่วงเล็กๆ เอลซ่ามีน้ำหอมในกระเป๋าถือของเธอ เอาจี้พลาสติกมา ตัดชิ้นส่วนหลอดดูด ติดมันเข้ากับคอขวด และจุดด้วยปากกา marker ฉันจะฉีดไปแค่สองสามครั้ง ฉันรักกลิ่นนี้เลยล่ะ เอลซ่าเก็บน้ำหอมกลับเข้าไปในกระเป๋าถือของเธอ โอลาพร้อมจะไปกับเอลซ่าแล้ว ใช้สไตโรโฟมทำเป็นส่วนตัวและศีรษะ ขนลวดพวกนี้เป็นแขนเล็กๆสองข้าง เติมเส้นผม ในตาและคิ้ว ไง คิดถึงฉันไหม ฉันเพิ่งมีครีบที่ทำมาจากพลาสติกใสล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันกลัวน้ำมาตลอดทั้งชีวิตของฉัน แล้วตอนนี้ที่ฉันยังไม่ละลายหายไปก็เพราะเวทมนต์ไงล่ะ มาทำฟลาวเดอร์กัน เลือกปลาแบบไหนดีนะ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ระบายมันด้วยสีขาว จากนั้นก็ระบายสีเหลือง ระบายครีบเป็นสีฟ้า ระบายใบหน้า ม้าน้ำสตอร์มี่อยากจะไปกับเอเรียลล่ะ พวกเราระบายสีของเล่นเป็นสีม่วง ตอนนี้มาระบายสีตากัน ใช้ขนผ้าสักหลาดทำเป็นแผงคอ ติดหูพลาสติกคู่หนึ่งและที่นั่งลงไป สตอร์มี่เป็นม้าน้ำที่ดีมากๆเลย ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวโปรดของเอเรียล ฉันดีใจจังเลยที่พวกเราท่องเที่ยวในโลกใต้ทะเลไปด้วยกัน มาใช้จี้รูปเปลือกหอยพลาสติกพวกนี้ทำตลับแป้งกัน พวกเราจะใช้กระดาษแข็งสีเมทัลลิกนี้แทนกระจก เลือกเฉดสีที่ใช่ แล้วตัดเป็นรูปวงกลมออกมา ฉันต้องมีเครื่องสำอางกันน้ำระหว่างที่กำลังท่องเที่ยวอยู่ใต้มหาสมุทร ราชาอยากจะไปว่ายน้ำ พวกเราทำรูปปั้นและระบายทั่วใบหน้าด้วยสีอะคริลิก วาดดวงตาสีเหลือง เส้นสีดำ ทำจมูกและใบหูเป็นสีชมพู ตัดชิ้นส่วนออกมาจากขนเฟอร์ปลอมสั้น ใช้มันทำเป็นขนหน้าอกและขนรอบหน้า มัดริบบิ้นดิ้นไหมทองคำ ติดที่นั่งเข้ากับมัน เสือน้อยของฉัน เธอพร้อมที่จะไปผจญภัยกับฉันแล้วสินะ ฉันได้แต่หวังว่าอาบูจะอยู่ที่นี่ด้วย ทำรูปปั้นลิงจากดินเบา เติมดวงตา วาดคิ้ว ทำเส้นผมและหงอนจากผ้าขนสักหลาด อาบูมีหมวกสีม่วงที่ทำมาจากดินเบา ตัดชิ้นส่วนและทำเสื้อกั๊กสำหรับเจ้าลิง อู้อู้อาอาอาบูคิดถึงเรามากๆเลย ทีนี้ทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้ว ฉันดีใจจังเลย ตัดชิ้นวงกลมออกมาจากพลาสติกนิ่มจากแฟ้มเก่า สร้างพื้นผิวให้มัน ติดด้านล่างเข้ากับเปลือกหอยสีทอง และไฮไลท์พัดด้วยสีอะคริลิกและกากเพชร ข้างในนั้นมีไข่มุกสีทองเล็กๆที่ติดเข้ากับริบบิ้นดิ้นไหมทองคำ ทีนี้เจ้าหญิงทุกคนก็มีเครื่องประดับเป็นของตัวเองแล้ว ฮิฮิฟลาวเดอร์ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันโอลาฟเป็น snowman ตัวแรกใต้น้ำล่ะ ก็ดังนิดๆเลยนะ โอ้ เธอก็ชอบมุกตลกของฉันงั้นเหรอ อู้อาอู้อู้ ทุกคนเราต้องไปแล้ว ได้เวลากลับไปบนบกแล้วล่ะ อาบูและฟลาวเดอร์ว่ายน้ำออกไปบอกเจ้าหญิงเกี่ยวกับโอลาฟ แจสมินและแอเรียลแค่หัวเราะออกมา พวกเราได้ยินเรื่องของเขามาเยอะเหมือนกัน ราชา นกกี และสตอมี่แปลงร่างเป็นม้าน้ำแสนสวยมาก เหล่าเจ้าหญิงกำลังเล่นสนุกใต้น้ำเลย มาแข่งกันไปที่ปะการังตรงนั้นแล้วกลับมากัน ใครจะเป็นม้าน้ำที่เร็วที่สุดกันนะ คอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลีลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา